เอ๊ ผิดทางเถอะโน่ เฮ้ย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมากินส้มตำนะครับผม นี่ผมจะเสกมาครับ ปิ้ง นี่ครับส้มตำมื้อนี้โอ้เป็นตาแซ่บหลายครับ หอมห่วยๆครับส้มตำมื้อนี้โอ้ นี่ครับส้มตำ หอมอยู่เด้ครับส้มตำนี่ หวานปากเถอะเด้อหวานปาก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เดี๋ยวผมขอจับกล้องก่อนครับ เดี๋ยวครับ นี่ครับนี่ครับส้มตำ ผมบ่มีหยังหลายครับ มื้อนี้ผัก ใส่เลยครับผักนี่ ใส่เลย จักแม่นหยัง หมุนไปเบิดครับโอ้ เฮ็ดโพดเฮ็ดโพโอ้เนาะ ผมก็สิมากินเด้อครับ จะแซ่บอยู่บ่ แซ่บอีหลีครับ ส้มตำมื้อนี้ ตำปลาเด้อครับตำปลา บ่แม่นอิหยังครับข้อยหิวข้าวครับมันเลยแซ่บ <laughs> เอากินกับข้าวนี่ว้าย แซ่บ ผักก็จักแม่นหยัง หมุนกันไปเบิดครับ นี่ครับหอย หอย หอย กับผักบุ้งครับ
Nope.
แซ่บอีหลีข้อยบอกให้ ร้านนี้ บ้านขุมขี้ยางครับแซ่บอีหลีส้มตำบ้าน นี่ จักผักอิหยังข้อยบ่รู้ครับข้อยเด็ดมาอย่างเดียวครับ เห็นผักอิหยังข้อยเด็ดมาครับหน้าบ้านข้อย เผ็ด เผ็ดหลาย โอ้เผ็ดอ๋อเผ็ดเผ็ด มาถึงซัดเขาซัดเขามันก็เผ็ดตัวเนาะ เดี๋ยว ต้องมีของแก่ครับของแก่ มีแน่นอนครับ เดี๋ยวผมสิเอามาให้เบิ่งครับ จะเข้า
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เผ็ดอีหลี ผักเหนียวผักเหนียวเงา ใส่
Nope.
2 hours later.
ปากเบี้ยวปากงอครับผมนี่เผ็ดคัก โอ้เหงื่อไหลเหงื่อไหลไข้ย่อย โอ้เผ็ดเผ็ดโอ้ เป็นจังไดมึงอย่าหาวมึง เผ็ด อีหลี น้ำตาย่อยครับผมเผ็ดเผ็ดคักครับบ่ได้แสดงครับน้ำตาย่อยครับ โอ้โห พอสนิทแล้วครับผมเผ็ดอีดีครับผมขอตัวแล้วครับผมสวัสดีครับ นี่ครับของแก่ผมครับนี่ครับ หยังครับนี่ครับของแก่ผม
2 hours later.
เห็นอยู่ครับ ทุเรียนครับของแก่ผม <laughs> เผ็ดปานใดก็กินทุเรียนก็หายเผ็ดคือเก่าครับ ว้ายทุเรียน กินก้านนี้ก่อนเนาะ แซ่บครับ สองคำครับหายเผ็ดจ่อยครับโอ้ยส้มตำนี่แม่
Okay. Yeah.
หวานครับ ทุเรียน ผมเฮ็ดคลิปทุเรียนปอกเปลือกทุเรียนอยู่ครับไปดูไปเบิ่งได้ครับ คลิปแรกของช่องนี้ครับปอกทุเรียนครับไปเบิ่งได้ครับก็นี่แหละครับที่ผมปอกได้ครับ ผมก็เอามากินซุมื้อนี้นะครับ
Nope.
หายเผ็ดจ่อยครับบอกเลย กินแค่ จานเดียวครับหายจ่อยหายเผ็ดครับ อยากให้ผมเฮ็ดคลิปอิหยังก็บอกได้นะครับคอมเมนต์มาครับผมยังเฮ็ดตามครับ มื้อนี้ขอลาตัวไปก่อนด้วยครับ พอดีว่า ผม สิไปเรียนหนังสือครับเบิดเที่ยงแล้วครับผมขอบคุณครับ